ธรรมะใกล้ตัวตอน จะเป็นอย่างนี้ตราบจนลมหายใจสุดท้าย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณและผม จะมีเสียง วิพากษ์วิจารณ์ บ่นกรนด่าตำหนินินทา ไปอย่างเนี้ยเรื่อยๆ จน เราจะไม่ได้ยินนู่นแหละฮะจนเราหูตึงนู่นแหละ หรือตราบจนที่เรา ใช้ชีวิตในโลกใบนี้เป็นวันสุดท้าย เพราะ มันจะมีตัวละคร มาเอ่ยถึงกล่าวถึงพูดถึง ทั้งในทิศทางที่ดีและไม่ดี วนเวียนอยู่อย่างนี้ และเมื่อพิจารณาดีๆก็จะเข้าใจได้ว่า เราก็ไม่อาจไปเอาอะไร กับเรื่องราวเหล่านี้ได้เลยเพราะ เมื่อในโลกใบนี้มีคน คนก็หลากหลาย และเราไม่มีวันที่จะ ทำให้ทุกคนนั้นเป็นไปได้ดั่งใจที่เราคิด เพราะเราเอง ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ เขาอยากให้เป็น เมื่อมันเป็นอย่างนี้สิ่งหนึ่ง ที่คุณคุณกับผมจะเดินปัญญาไปด้วยกันนั้นก็คือ การยอมรับ เมื่อยอมรับว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้แหละ เราไม่สามารถที่จะทำให้ คนเป็นดั่งใจเราได้หรอก และมันก็จะมีอย่างเนี้ย เกิดขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีทางที่จะหมดคนไม่ดี และไม่มีทางที่จะหมดคนดีในโลกนี้ เขาจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะวนเวียน ซ้ำเป็นวัฏจักรเป็นวัฏสงสาร วนเวียนเปลี่ยนไปจนกระทั่ง คุณคุณกับผมจะสามารถหลุดพ้นทุกข์ ด้วยการเข้าถึง สภาวะนิพพานให้ได้ นั่นแหละถึงจะสิ้นสุดกรรมดีกรรมไม่ดี กุศลกรรมอกุศลกรรมต่างๆก็จะมาลายหายไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เรายังทำกรรมดีอยู่ทำกรรมไม่ดีอยู่ ยังมีอกุศลกรรม และกุศลกรรมที่จะต้องมารับวิบากกรรม ก็จำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้อง วุ่นวายกับผู้คน อีกมากมาย ในแบบที่ไม่มีวันจบสิ้น และมันจะเป็นอย่างนี้ตราบสิ้นลมหายใจ ของผม และของคุณคุณ ดีใจนะครับที่เราได้ เดินปัญญาด้วยกัน จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ